สำหรับผู้ใดที่บ่ทันได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวป่วงกับบ่าวยัดกะฝากไปกดก่อนแหน่เด้อ เป็นกำลังใจให้สาวป่วงกับบ่าวยัดแหน่เด้อจั่งสิได้มีแนวแซ่บๆแบบนี้มาสู่พี่น้องกิน
กดครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายมื้อนี้ก็มาพ้อกับครัวอีป่วงกับ
บ่าวยัดครับผมมื้อนี้เฮามากับเมนูหยังสาวป่วง
แกงผักหวานใส่ปลาก
โอ้ปลากดพี่น้องปลากดปลากดน้ำคลอง
ด ปลากดแม่น้ำโขง
<laughs>
มา บ่เว้าหลายยายห่างติ๊บเขาอยู่ไสล่ะ
เอ้าจะเอามาจะไว้ใส่
เอ้าโอ้นี่เด้
โอ้เสียงดิบเข่าเจ้าของพี่น้องเอ้ย
<laughs> ย่านบ่าวยัดกินหลาย
มาครับพี่น้องโอ้ยติบเข่า
หนึ่งใหม่ๆฮ้อนๆ
หนึ่งใหม่ๆฮ้อนๆ
ป๊าด
ปั่นใหญ่ๆพี่น้องมึงเนี่ย จำซะก่อนจำหน้า
ผักหวานผู้ได้พี่น้อง
โอ้ติดศอกซะปวงแน่นอนมื้อนี้
ผักหวานผู้หอมคัก
มาครับคำใหญ่ๆครับพี่น้อง คำปุ่มโปม <laughs> คำปุ่มโปมครับใหญ่พี่น้องมายัด
อืม
นัวดีครับหอมหอมผักหวานกันนะ สนั่งครับ ได้อยู่ได้อยู่มื้อนี้น้ำแกงได้อยู่พี่น้องบ่เผ็ดแห้ง
สมัครเลยเนาะ
คักเลยพี่น้องเลย สมันหอมครับปลากดกับมันพี่น้องเลย เจียวไม่เจียวกันบ่
แม่น
ตำเจียวกัน
สดบ่
เจียวสดได้พี่น้องดูไว้ น่าเจียวเบอร์ได้หนึ่งครึ่งพี่น้อง
ผัก แกงใส่ปลาน้ำโขงนี่ก็สุดยอดแล้วพี่น้อง
สมัครคักมาแน่แท้นี่
ปรากฏ
สุดยอดดีพี่น้องอ่ะ
ปรากฏว่า
ปรากฏว่ามันเป็นปลาพี่น้อง เป็นไง ครับ
สุดยอดเผา
โอ้ยผักหวานเพิ่มมึงเนี่ย เพี่บุบักมาเป็นกกมาพี่น้อง <laughs> โอ้ย
ซื้อเขาแพง สิเด็ดก็เสียดายนะ อ๋อ บ่ต้องแกะยัดเลยนั่นละ
อืม
จะมีอรรถรสในการยำ หอมคักพี่น้องผักหวานภู บ่แม่นผักหวานปลูกเด้ ผักหวานเกิดตามธรรมชาติ
อืม
มันสิหอมกว่ากันพี่น้อง
สดน้ำวะ อืม
สาวปวงไปเก็บมาแต่อัน ตลาดพรเพชร
อย่าใส่เข้ามาไปเก็บเลยนะพี่น้อง เกิดมาเป็นยางใจเงินซะ
ตลาดนั้น คนย่างดีพี่น้องของลาวก็หลายของอีสานหลาย
อยู่ใช้ตลาดพลเพชรนะ
มุกดาหาร
อืม
มุกดาหารตลาดพรเพชร เอาอันนี้ปลานี่กินแน่มันจังสลัด
อืม จะบอกว่าข่อยโง่ว่าสัตว์
บ่เธอสลัดอยู่แล้ว
อืม
สุดยอดครับ
บ่ได้โง่นะครับพี่น้อง แต่แก่งโง่ครับผม
<laughs>
ป่ากับคักผักหวานกับคัก ครับยังไงครับพี่น้อง
เพื่อพี่เพื่อน้อง
ปูลุงปูป่าปูอาปูอาโอ้ย <laughs> เอาอยู่บ่จิยัดให้
บ่บ่บ่
ยัด อืม
มาสาน้ำน้ำกันเด้อพี่น้อง บ่ยานสมัคร เดี๋ยวสิจกเองดอกใจเย็นๆเริ่มข้ามแดนแล้ว
ไปบ่ อืม ตักกันเลยบ่ว่ากันดอก
ใส่ผักติ๋วนำเด้อพี่น้อง แกงปลาถ้าใส่ผักติ๋วนำมันสิสมไปปลายแซ่บ
เบิ่งเด้อสดแบบเพี้ยนลังไงเบิ่ง มันนี่สดได้พี่น้องแม่มันบ่เผ็ด
ใจเย็น พอพอ โอ้ยคันเป็นข่อยก็บ่ให้อันนี้นำดอกพี่น้องเปลือง
โอ้ แซ่บพี่น้องเลย
หมู่บ่ให้เล่นนำดอกคันสิเป็นแนวนี้
ให้ได้น้ำแน่เนาะพี่น้อง
คันสิใจยาวปานนี้หมู่บ่ให้เล่นนำหมู่ว่าอย่าไปเล่นนำมันเด้อบักอันนี้ใจยาว
อืม
แค้นเขา
ผู้บ่าวแค่บ้านมันบอกว่ามักผู้สาวหมั่งหัวปลาว่าซั่น
ไว้
หมั่งให้เบิ่งนักวะ
กระป่วงนี่แหล้วที่หนึ่ง มั่งบ่พอดูดพร้อม
เฮ็ดให้เบิ่งนะเฮ็ดให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งไง
บ่าวยัดได้สมัครอยู่บ่
มักคือกันแหละ
บ้านๆพี่น้อง
มันพริกเป็นมะแดงเลยพี่น้อง
มือละเด้อ มันพี่น้อง ปลามันคัก
แซ่บคักเด้อมื้อนี้พี่น้อง
ช่วงนี้ก็สิเห็นกินอาหารบ้านๆดูแน่เด้อเพราะว่าขนมาหลายน่ะนะ โดนๆเมื่อเทื่อ
มาจากบ้านเนาะ
ต้องเอามาให้คุ้ม
ใส่ปลาเจ้าเป็นจั่งใด มีกลางอยู่บ่
ดูดข้าวมองมันนี่แซ่บ รู้จักอยู่บ่ข้าวมอง โอ้ย อันนี้คือสิบ่สลาดดอกพี่น้องข้าวมองหน่อย <laughs> อ่ะ เสียงจบจวบพุ่นตัว บ่าวยัด หูดให้สาวป่วงมึงได้นี่นะเขาหูดจังไดเงียงข้อหูดเลยบ่หูดคือจังหูดเอียนนะ
หวาย
เทื่อหน้าข่อยสิบ่ตัดพี่น้อง
นี่
เนี่ยหูดเบิดโตโลด
กระดูกนี่พี่น้องมันบ่ได้แข็งแน่นี่ยำอยู่เลย
ว่าไป เครื่องบดดีครับ
เจ้าลูกน้องประธานห้างบ่ ว่าไป
มาเบิดสมองนี่
บ่ต้องเป็นห่วงเลยพี่น้องบ่อยากเคี่ยวละเอียดดีอยู่ครับบ่เป็นหยังครับ กลางปลาตัวนี้มันบ่แข็งนะครับ มันอ่อนอยู่ ถึกใจบ่ยัดคักมื้อนี้พี่น้องเลย โอ้ยเบิ่งเขาแน่ผมเบาเหินกับเบาเหินเถาะจังว่านี่ บ่ยัดก็คือกันเหรอวะ <laughs> หยัด
คือเขาได้ว่าสิเอามือตบใส่จักบาทด้วยนะย่านมันเขาบ่ได้ <laughs> บ้างยังก็ที่เพิ่นยัดเขาแล้วก็ปั้วเข้าไปอีกเทื่อนึง
คือยังบอกพี่โอโมโหหิว
<laughs> FC เพิ่นเด้อจ้ะ บ่าวเฮินกับ FC
ขออนุญาตเด้อครับ
เบิ่งเพิ่นมาตลอดติดตามตลอด
ขออนุญาตที่เอ่ยชื่อเอ่ยนามนะพี่น้องเนาะ
FC เพิ่นจ้า
ครับ ติดตามนะครับผม
เห็นมันกินแซ่บนั่นแหละก็เลยอยากกินแซ่บคือเพิ่น <laughs> สมัครเลยเนาะ
สิเป็นเช่นลังป่ะเนี่ย
<laughs> คักเนาะ
เสียนหลังเราสูบจนแจ่มตอบมันได้เสียนหลัง
มันดีคักพี่น้องพูดน่ะ ผักหวานหอบใจ แซ่บ ปีหนึ่งเด็กกินเทื่อนึงพี่น้องผักหวานไง สำหรับผักหวานผู้นะ ผักหวานบ้านที่เขาเอามาปลูกอันนั้นได้กินเบิดปี ถือบีปลาบ่จักขมเอาเราว่ามันกินนั่น ก้อยงัว
ใส่กี่เพียไปแล้ว
แกงผักหวานใส่ขี้เพีย
เขาอยู่ว่าเป็นติ๊บเหมือนเดิมไปน้องมันเนี่ย โอ้ยขักกิริว วันนี้พี่น้องเอ้ย
ผักหวานนี่สุดยอดผักแล้วพี่น้อง
เบิ่งเบิ่ง พี่น้องเลย จับมาจากที่ก่อน
ไอ้ใส่อีกบ้าง
ได้จากที่
ดีว่าบักม่วงบ่ล้นพอ จำให้เจ้าที่คือบ่จำก็แต่เริ่มแรกพุ่น
เจ้าแล้วเจ้าที่เฮือนเจ้าเนาะ โอ้ยคักดีว่ะ ผักหวานคือหอมคักแก
ป้อน ป้อนหอม คอลึก
ลึกลึกบ้าเลยเนาะ
ว่าสิบ่กินข้าวหลายก็แซ่บ พี่น้องน่ากินแซ่บ
คักเนาะมื้อนี้ แซ่บคักเลยมื้อนี้ มื้อก่อนนี่ท่านผู้ชมมาถามหาสาวปวงไปไสว่าซั่น ก็เลยเอาสาวปวงมากินนำมื้อนี้บ่ว่างจะได้ก็ต้องว่างพี่น้องเอ้ย
ขายของยากพี่น้องลางเทื่อแบบว่า ลูกค้าก็หิวแม่ค้าก็หิวจังซี่นะ แฮงช่วงแลงที่บ่าวยัดมาหาจังซี่ ลูกค้าหลาย
พี่น้องเบิ่งติล่ะเขา ติ๊บหนึ่งพี่น้อง กดติ๊บเลยเนี่ย
คุยกันเบิดนั่น บาทเดียวจบ
โอ้ย เบิดอยู่นี่แหละครับเบิดน้ำมันยัดได้แล้วพี่น้องเอ้ย
แผนกเทศบาลพี่น้องเก็บกวาด สำหรับมื้อนี้สาวป่วงกับบ่าวยัดกะมากินให้พี่น้องได้เบิ่งส่ำนี่ล่ะ มื้อหน้ามาพบกับเมนูหยัง ฝากพี่น้องติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวป่วงกับบ่าวยัดแหน่เด้อ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ